ความประทับใจนี่เกิดขึ้นตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะครับ เพราะว่าคำปรึกษาของ Dr.Orn เนี่ยเหมือนกับเปิดโลกให้ผมได้รู้จักเลยว่าจริงๆ แล้วปัญหาของเส้นผมเนี่ยของแต่ละคนมีความแตกต่างกันนะครับ หลังจากนั้นก็ตัดสินใจครับที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกผม จนเห็นรีวิวต่างๆ เห็นความมั่นใจต่างๆ แล้วก็เพื่อนนักแสดงด้วยกันนี่ก็ confirm ครับว่าทำที่หมออรแล้วก็เขาเรียกว่าประทับใจในผลลัพธ์นะครับ ก็เลยตัดสินใจ ทำที่หมออร ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับ ตั้งแต่การปลูกผมตั้งแต่การดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับแบบไม่ทิ้งคนไข้ของหมออรเนี่ยก็เลยทำให้มีผลลัพธ์ที่ประทับใจจนถึงทุกวันนี้ จนปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะตัดผมสั้น เพราะว่าเรามั่นใจแล้วว่าผมเราไม่บางเนาะถ้าเกิดผมเราบางบางทีก็ไม่กล้าตัดผมสั้นนะครับพอตัดผมสั้นแล้วก็สามารถจะเซ็ตทรงผมต่างๆได้ แล้วพอผมบอกว่าเอ้ยผมปลูกผมมานะ ทุกคนบอกเหมือนมันธรรมชาติเหมือนไม่ได้ปลูก นอกจากเทคโนโลยีในการปลูกผมอีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของฝีมือในการปลูก ปลูกยังไงให้ดูธรรมชาติดูผมสุขภาพดี confirm อีกหนึ่งเสียงครับว่าเรื่องเส้นผมเรื่องหนังศีรษะกับ Dr.Orn Medical Hair Center แล้วก็มั่นใจในผลลัพธ์ได้เลย เรื่องผมครบจบที่ Dr.Orn Medical Hair Center ครับ